สวัสดีครับ วันนี้มาชมงานติดตั้งฝารองนั่งอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาชมอุปกรณ์กันเลยนะครับสำหรับรุ่นให้ไปดูตรงหน้าคลิปนะครับผม มาดูตัวแรกครับน็อตยางเบ่งนะครับ ตัว2คือ แคมล็อกสายน้ำดีนะครับ เดี๋ยวการติดตั้งจะเห็นนะไปใช้ยังไงนะครับผมสายน้ำดีนะครับจะล็อกตรงนี้นะครับ เวลาจอยครับ ชุดฝานะครับผม ฝารุ่นนี้นะครับ จะเป็นฝาเฉพาะชำระนะครับชำระนะฮะ ฝารองนั่งชำระอัตโนมัติครับไม่ได้สั่งให้กดน้ำนะครับ ต้องกดเองนะครับผมตัวนี้คือเพจนะครับเพจรองฝา ฐานรีโมทนะครับ ฐานรีโมทคอนโทรลครับผม รีโมทครับรีโมทรุ่นนี้ใช้วางก็ได้นะครับ แต่ให้ติดผนังนะครับ จะดีครับอยู่ในระดับลองนั่งดูครับด้านซ้ายด้านขวาด้านที่ถนัดประมาณนะครับระดับสายตาจะดีนะครับปลั๊กไฟโปรดไปดูคู่มือการจ่ายไฟที่คู่มือด้วยนะครับผมนะครับปลั๊กจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับ พอลงติดตั้งลงไปก็จะอยู่ท่านี้นะครับ ผมสมมติอยู่ในโถนะครับ มาชมกันต่อไปเลยครับผม วิธีการติดตั้งเพจนะครับ ให้เอายางเบ่งนะยางสีดำแหย่ลงไปก่อนครับ แล้วก็เอาเพจแปะลงไปนะครับ แล้วตัวสไลด์นะครับตัวใหญ่จะเป็นตัวสไลด์นะครับผม ตัวแผ่นที่2ตัวเป็นตัวบังคับระยะนะครับ พอวัดได้ระยะ นะฮะให้วัดตอน ประกอบฝาก่อนนะครับ ประกอบฝาว่าจากตุกเนี่ยมาหาหน้าเท่าไหร่ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ53เซนนะครับ จาก ท้ายเพจนะฮะท้ายเพจติดผนังนะฮะ ทางด้านผนังนะครับ มาหาหน้า53เซนนะครับ อันนี้เราก็จะวัดแล้วก็จะขัน นะฮะ ขันให้ได้ฉากนะครับให้ได้อยู่ ให้ได้ระยะเดียวกัน53เซนนะครับผม อัดให้แน่นนะครับอัดให้แน่นครับอัดให้แน่นครับไม่ใช่นั่งแล้วโยกนะครับอัดให้แน่นวิธีการใส่นะครับสไลด์เข้าไปแล้วครับพอขันเสร็จนะครับสไลด์เข้าไปปักก็จะล็อกแล้วนะครับผม นะครับดูหน้านะครับดู balance มือลูบดูนะครับ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผม จัดให้สวยนะครับดันให้สุดนะครับ สำหรับสายน้ำดีนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าเราจะทำยังไงครับ ตัวนี้คือปุ่มคลายล็อกฝานะครับ จะดึงฝาออกกดนะฮะกดแล้วสไลด์ดึงลงมานะครับ ดึงออกมาจะมาปรับมาแต่งอะไรก็อีกเรื่องนึงครับปรับให้ได้ที่นะครับ มันเบี้ยวมันอะไรก็ปรับอยู่ตรงนี้ครับนิดครับมันจะเป็นคล้ายๆก้างปลานะครับ2ชิ้นล็อกกันนะครับ2ชิ้นนี้นะฮะชิ้นสีขาวชุดเพจนะครับผม ตัวนี้ครับปุ่มนะฮะ ปุ่มถอดฝาเวลาถอดฝาให้กดตัวนี้แล้วสไลด์ออกมานะฮะ ขันให้แน่นนะครับ มาดูวิธีนะครับตัวสายตัวนี้เป็นโอลิงนะครับเสียบกับตัวนี้อันนี้ท่านี้ไม่ถูกครับต้องลงด้านล่างนะครับแต่ทำให้ดูก่อนนะครับเนี่ยการล็อกก็จะล็อกประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับล็อกกันนะกันสายไหลคืนนะครับผม อันนี้ผิดท่านะครับต้องหันลงไปข้างล่างนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาเรื่องงานสุขภัณฑ์นะฮะงานห้องน้ำนะครับน้ำประปานะครับท่อแตกท่อรั่วท่อตันอะไรให้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับถ้าแก้ไม่ได้นะครับจะ ช่วยตอบทุกปัญหานะครับช่องป๊อปอเมซอนยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับปรึกษาฟรีนะครับผม ตัวมาดูตัวนี้กันตัวสีขาวนี่ครับ ตัวนี้สำหรับล็อกนะครับล็อกแคมตัวนี้นะครับล็อกเก็บปลายนะครับเก็บปลายแคมนะกันคนมาบีบเล่นแล้วหายนะครับผม ช่วยประคองนะครับผม จะใส่ด้านล่างด้านบนก็แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ขอให้ใส่นะครับ มันจะเป็นพอใส่แล้วก็จะดูสวยงามกันบาดไม้บาดมือด้วยนะครับผมเพราะว่า ชิ้นส่วนตัวนั้นเป็นสแตนเลสบางๆนะครับผมอาจจะบาดมือเวลาแม่บ้านนะฮะไปทำความสะอาดนะครับนี่ก็มันกันได้หลายอย่างนะครับกันทั้ง หายนะครับกันทั้งบาดนะครับผม สำหรับวาล์วสามทางตัวด้านล่างนะครับ ด้านหนึ่งนะครับด้านที่โผล่มาจะเป็นต่อสายชำระนะครับสำหรับฝาตัวนี้ชำรุดหรือว่า service นะครับเราจะมีสายชำระมาต่อได้เลยนะครับคือตัวทองเหลืองด้านล่างนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้เลยครับผม นะฮะต่อสายชำระได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะ ครับ สุดท้ายขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับช่องป๊อปอเมซอนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับมาเป็นเพื่อนกันนะครับ